ให้ต้องเป็นข้างขาก็ทำแบบ ไม่ฟังเลย แล้วก็ขึ้นบิดลงบิดขึ้น แล้วก็บิดสองครั้งถ้ามันได้รูปนี้แล้วก็ รูปนี้แล้วก็ต้องบิดแบบนี้นี่ ลง ซ้ายขึ้น ลง แล้วก็ทำแบบนี้ อันนี้ง่ายๆนะถ้ามันได้สีป้ายนี้ให้อยู่ในลักษณะนี้นะ
โชว์กล้องด้วยโชว์กล้อง
เป็นแบบนี้ แล้วก็นี่นะบิดตรงนี้อยู่ตรงนี้ขึ้น บิดลงบิดขึ้นบิดบิดลง ได้แล้วสี
ไหนลองมาทำดู
เต็มแล้ว
จำไม่ได้
เต็มแล้วแล้วก็ให้ในนี้บิด อันนี้ให้สีเหลืองนี้อยู่ให้เป็นตัว L แล้วก็ นี้ ขึ้น นี่ได้แล้ว
เนี่ยสงสัยอยู่ทางไหน
ให้มี นะ
ตรงนี้ ตรงนี้ ไหนตรงไหนตรงไหน
สองครั้งกลับด้าน ไปนี่ให้มันเป็นรูปคล้ายๆรถถัง ลงมาสองข้าง แล้วก็นี่ต้องบิดสองครั้งขึ้นขึ้น ได้ไหม จำไม่ได้
จำไม่ได้
ดูวิธีเขาสอนสิน้อง
ดูทางนี้ ดูเขา